สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วานักประชาสัมพันธ์ชุมชนเขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ยี่สิบหก มีนาคมเวลาประมาณ กี่โมงเนาะ ห้าโมงแล้วนะคะ มาทำธุระที่ดิโอลด์สยามพลาซ่าใกล้ๆพาหุรัตน์ค่ะ เดี๋ยวเชิญชมบรรยากาศนะคะ ก็เงียบค่ะ ยังมีธนาคารเปิดให้บริการอยู่นะคะ ธนาคารกรุงศรีค่ะ กรุงศรีอยุธยา ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดนะคะ ก็จะมีเฉพาะร้านอาหาร ร้านอาหาร แล้วก็ กรุงศรีอยุธยาค่ะ ให้บริการถึงห้าโมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ ก็แวะเวียนมาใช้บริการได้นะคะ มีธนาคารกรุงศรี มีธนาคารกสิกรไทย แล้วก็ยังมีร้านอาหาร บางส่วนก็เปิดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ร้านอาหารนะคะ ส่วนโซนเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ปิดตามประกาศของรัฐบาลนะคะ เรามาชมบรรยากาศ สวยงามนะคะ ดูแม้แต่พื้นก็มีลวดลายสวยงาม ร้านก๋วยเตี๋ยวยังเปิดค่ะ ใส่กล่องกลับบ้านนะคะ อ่าเราก็จะเดินอย่างปลอดภัยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีคน วันนี้พี่วาก็แวะมาซื้อผ้าทำผ้าปิดจมูกค่ะ ร้านทองก็ปิดนะคะ ร้านทองในตึกนี้ก็ปิดค่ะ ชมบรรยากาศแล้วกันนะคะ ตกแต่งสวยงาม พื้น พื้นลายสวยงามนะคะ ดิโอลด์สยามพลาซ่า ด้านหน้าก็จะมุ่งหน้าไปทาง เขาเรียกว่าวัดเลียบนะคะ วัดราชบูรณะ ซึ่งก็จะมุ่งตรงไปสู่ สะพาน สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะ ค่ะ ก็นี่ค่ะ มาชม ดิโอลด์สยาม ช้อปปิ้งพลาซ่าเก่าแก่นะคะ มีสินค้าดีๆ ให้เลือกชมมากมาย ด้านหน้าก็เป็นพาหุรัตน์ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ